โอ้ยยอย ความขมขื่นรักที่ซ่อนความหวานแฝงอยู่ข้างใต้ความปมรักที่ลึกซึ้งจนแทบจะถูกบทขยี้ให้ละเอียดแฟนละครคงรู้สึกตื่นเต้นและใจหายใจจับไปพร้อมกับตัวละครในละครน้ำผึ้งขมตอนที่ 4 แล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนนี่คงเป็นโอกาสที่คุณจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับความรักที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการต่อสู้แต่คำถามคือมันจะนำไปสู่ความหวานฉ่ำหรือความขมขื่นอีกมาดูกันว่าภาพรวมจากตอนนี้จะเผยอะไรออกมาบ้างและทำไมแฟนๆถึงต้องติดตามไม่ขาดตอน เริ่มต้นที่เรื่องราวของละครน้ำผึ้งขมที่เดินเรื่องมาถึงตอนที่ 4 แล้วนะครับเรื่องราวนี้จะพาเราไปพบกับปุริมซึ่งรับบทโดยโดม ปกรณ์ ลัมหนุ่มใหญ่คนนี้เคยเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ในรักครั้งแรกจนชีวิตแทบพังยับเยินเขาต้องใช้เวลานานกว่าจะตั้งตัวได้และกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้แต่ผลจากการสูญเสียครั้งนั้นทำให้หัวใจของเขาไม่มีที่ว่างสำหรับคำว่าความรักอีกต่อไปเขาจึงมองผู้หญิงทุกคนราวกับเป็นของเล่นเท่านั้นจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับกังสดาลหรือนุ้ยซึ่งรับบทโดยยิหวา ปรียากานต์ เด็กสาวอายุ 20 ปีคนนี้แตกต่างจากผู้หญิงอื่นๆที่เขาพบเพราะเธอไม่ได้ใกล้ชิดเขาเพราะเงินทองหรือสถานะแต่เพราะความพยายามในการใช้ชีวิตความซื่อตรงและความสดใสที่ดูบริสุทธิ์ทำให้เธอกลายเป็นแรงดึงดูดที่แปลกประหลาดสำหรับเขาจนเกือบจะหลงรักไปแล้ว ถ้าเขาไม่ค้นพบความจริงที่น่าตกใจว่าเธอคือลูกสาวของโรสซึ่งรับบทโดยแคทรียา อิงลิชผู้หญิงที่เคยหลอกลวงเขาในอดีตจนทำเอาเขาปางตายมาแล้ว แน่นอนว่าตอนที่ 4 แฟนละครคงได้ติดตามมาด้วยความตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะนุ้ยได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของปุริมและเธอต้องเผชิญหน้ากับการข่มเหงจากหลายๆฝ่ายปุริมเองก็มีอารมณ์แค้นที่ฝังลึกต่อโรสแม่ของนุ้ยทำให้นุ้ยกลายเป็นที่รองรับความโกรธและความเจ็บปวดของเขายิ่งไปกว่านั้นเธอยังโดนจวงจันทร์พี่สะใภ้ของปุริมซึ่งทำตัวเป็นเจ้าของบ้านคอยแผ่รังสีอำมหิตและความอิจฉาใส่เธออยู่ตลอดเวลาลองนึกภาพดูสิการใช้ชีวิตในบ้านพิษณุการของนุ้ยนั้นแสนจะขมขื่นยิ่งกว่าการกินน้ำผึ้งที่ขมเสียด้วยซ้ำไปอาจจะเปร นิยบได้กับการเดินอยู่ในสวนที่มีดอกไม้สวยงามแต่เต็มไปด้วยหนามแหลมๆที่คอยทิ่มแทงจิตใจอยู่ทุกขณะและนี่แหละคือจุดที่ซับซ้อนที่สุดเพราะมันแสดงให้เห็นว่าความแค้นในอดีตสามารถส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างได้อย่างไรแม้จะเป็นคนบริสุทธิ์อย่างนุ้ยก็อาจต้องแบกรับน้ำหนักนั้นไปด้วย วันนี้เราไม่พลาดที่จะนำภาพเด็ดๆจากในละครมาให้แฟนๆได้ติดตามกันสำหรับแฟนละครน้ำผึ้งขมนี่คือตอนที่คุณต้องไม่พลาดเด็ดขาดเพราะมันซ่อนปมความแค้นไว้ข้างใต้ความหวานซ่อนเร้นก่อนที่คุณจะไปติดตามตอนต่อไปอย่าลืมชมภาพเหล่านี้ให้ครบถ้วนเพื่อเข้าใจเรื่องราวได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสามารถรับชมได้ทาง TrueVisions Now Pack 9นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างกันคุณคิดว่าปุริมควรจะให้อภัยและเปิดใจกับนุ้ยหรือไม่หรือว่าความแค้นครั้งนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาแข็งกร้าวขึ้น และนี่แหละคือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปบางคนอาจโต้แย้งว่าการพาตัวละครเช่นนุ้ยเข้าสู่สถานการณ์แบบนี้มันโหดร้ายเกินไปแต่ก็มีอีกมุมที่เห็นว่ามันสะท้อนความเป็นจริงของชีวิตที่รักแท้ไม่ได้มาแบบง่ายๆเสมอไปคุณคิดว่าอย่างไรมาร่วมแสดงความเห็นกันในคอมเมนต์สิครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการจัดการเรื่องราวแบบนี้มาแลกเปลี่ยนไอเดียกันเถอะ